สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโอจะพาทุกท่านมาชมที่ดินอีกสักหนึ่งแปลงค่ะ ที่ดินแปลงนั้นก็คืออยู่ตรงนี้เลยเห็นไหมคะ นี่แปลงนี้มีเนื้อที่ทั้งหมด1ไร่ด้วยกัน ตรงนี้เรียกว่าคลอง10นะคะตำบลบึงบาอำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี ทางเข้าของที่ดินแปลงนี้ห่างจากถนนรังสิตนครนายกประมาณ 4.5 กิโลเมตร และเข้าซอยมาประมาณ 400 เมตรนะคะ จะถึงที่ดินแปลงนี้เลย ตรงนี้เขาเรียกว่าซอยแสนสุข แปลงนี้นะคะทางเจ้าของนั้นตั้งราคาไว้ไร่ละ 790,000 บาท ราคาถูกมาก ถูกตรงที่ว่าทางเจ้าของนั้นได้ถมบางส่วนไว้แล้ว ข้างในนะคะก็มีชาวบ้านอยู่บ้างแล้วนะคะ แล้วก็ส่วนทางเข้าก็ด้านหน้าจะเป็นชุมชนก็มีบ้านอยู่จำนวนมากอยู่เหมือนกันนะคะ ส่วนที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะนี่ท่อน้ำประปานะคะ น้ำประปาอันนี้โอคิดว่าน่าจะเป็นน้ำที่อาจดึงมาจากปากซอยเพื่อจะเข้าไปบ้านข้างในนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ถ้าเราจะเข้ามาอยู่ก็น้ำไฟน่าจะ ไม่ใช่เรื่องใหญ่เนาะเพราะว่าสามารถที่จะมาจอยหรือว่าเชื่อมพ่วงกับ เจ้าอื่นๆน่าจะได้ แล้วก็สายไฟก็มีอยู่แล้วนะคะ นี่ที่ผ่านนะเห็นไหมคะ อ่ะโอเค <laughs> ตอนนี้นะคะไม่สามารถที่จะเดินได้เพราะว่า <laughs> ไม่สามารถจะเดินต่อได้ เพราะว่าตอนนี้ คือน่าจะคิดว่าเมื่อคืนน่าจะฝนตกนะคะ เลยทำให้อาจจะแบบมีขี้ดินเยอะนิดนึงติดเท้าหนักไปหมดเลยเดินไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมเริ่มจากที่ดินแปลงนี้ก่อนให้ชมรายละเอียดตั้งแต่ตรงด้านหน้าไปถึงข้างในนะคะโอจะถ่ายทุกท่านเห็นแบบละเอียดเลยใครสนใจก็รีบๆเข้ามาดู ซึ่งตรงนี้ถือว่าแปลงเล็กๆราคาประมาณนี้ถือว่าแถวนี้เลยนะ หายากนิดนึงและที่อยู่แบบ ส่วนตัวเลย ซึ่งมันไม่ได้ติดโรงงานหรือไม่ได้ติดเสาไฟฟ้าแรงสูงอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็ถือว่าโอเคเลยค่ะ อ่ะงั้น โอจะพาทุกท่านไปชมของจริงกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะโอพร้อมที่จะพาทุกท่านชมที่ดินแปลงนี้แล้วค่ะ เริ่มจากทางเข้านะคะ อันนี้ทางเข้าที่โอเข้ามาจากถนนคลอง10นะคะ ที่ดินแปลงนี้อยู่ฝั่งตะวันตกนะคะ เข้าจากถนนคลอง10มาประมาณ 400 เมตรนะคะ ก็จะถึงที่ดินแปลงที่เราจะขาย ที่ดินแปลงที่เราจะขายนะคะ ก็จะอยู่ด้านหน้าตรงนี้เลยค่ะ แปลงนี้นะคะมีเสาเขตชัดเจนเลยที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นเสาแดงๆอยู่นี่ แล้วก็อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ยาวไปด้านหลัง แปลงนี้นะคะหน้ากว้างประมาณ 20 เมตร ความลึกประมาณ 80 เมตรนะคะ ทางเจ้าของนั้นทำไว้ประมาณลักษณะเป็นโคกหนองนานะคะ ซึ่งด้านหน้าจะมีน้ำ คลองน้ำนะคะ นี่เห็นไหมคะ มีคลองประมาณนี้ค่ะ นี่เลย สองฝั่งนะคะ ด้านหน้าจะเป็นคลอง ส่วนตรงกลางนะคะ จะเป็นทางเข้าที่จะเข้าไปในที่ดินแปลงนี้ ที่ดินแปลงนี้นะคะเจ้าของได้ถมไว้บางส่วนแล้วและบางส่วนก็ยังเป็น คล้ายๆเป็นร่องนะคะร่องสวนดั้งเดิมของพื้นที่เดิมนะคะ คือเดิมเนี่ยเจ้าของเตรียมจะทำเป็นคล้ายๆโคกหนองนามี บ่อน้ำแล้วก็มีเป็นโคกเพื่อปลูกบ้านอะไรประมาณนี้นะคะ ตอนนี้นะคะกำลังจะพาทุกท่านชมภายในที่ดินแปลงนี้ว่า ลักษณะของด้านในเป็นยังไงนะคะ ตรงนี้นะคะเหมาะมากๆเลยที่จะปลูกบ้านอาศัยอยู่สักประมาณ1หลัง2หลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ 790,000 นะคะตรงนี้โอเคมากเลยค่ะ ลักษณะของที่ดินนะคะก็ประมาณนี้เลย ตรงรอบๆของที่ดินแปลงนี้นะคะก็ยังอาจจะเป็นแบบประมาณลักษณะเป็นสวนกล้วยเป็นทุ่งนาเป็นร่องสวน ที่ชาวบ้านนั้นทำเกษตรอะไรประมาณนี้นะคะ ใกล้ๆกับตรงนี้ก็มีบ้านอยู่ตรงทางเข้านะคะแต่บริเวณรอบๆของที่ดินแปลงนี้ก็ยังไม่มีบ้านชาวบ้านอยู่มากนักนะคะ โอเคโดยรวมของที่ดินก็ประมาณนี้เลย อันนี้โอถ่ายกลับไปถนนด้านหน้านะคะด้านหน้าเป็นถนนสาธารณะตลอดแนวค่ะ ตรงส่วนนี้นะคะประมาณทางเข้านี้ทางเจ้าของนั้นได้ถมไว้บ้างแล้วแต่จริงๆถ้าจะปลูกบ้านตรงกลางนี้ก็โอเคเลย ราคา 790,000 นะคะไม่แพงค่ะเพราะว่าทางเจ้าของนั้นได้รวมค่าโอนภาษีให้ กับลูกค้านะคะเรียบร้อยหมดแล้วไปชมเส้นทางที่จะมาที่ดินแปลงนี้กันเลยค่ะ โดยรวมของที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณตามที่โอให้ชมไปเลยค่ะ ใครสนใจก็ลองแวะเข้ามาดูได้หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ